สวัสดีค่ะ พบกับแพรวาแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ หลังจากหยุดงานมานะคะ วันวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดปีใหม่เนี่ยนะคะ เราจะกลับบ้านนะคะ เราจะกลับมาทำงานเนี่ยได้ไหมนะคะ มีคำถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะคะ ว่าเราเดินทางไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้น จะกลับมาทำงานได้ปกติไหมนะคะ หรือต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะ แนะนำตัวเองก่อนนะคะ แพรเป็นพยาบาล วิชาชีพนะคะทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนอยู่ในตำแหน่งของ พยาบาลป้องกันและควบคุมการติดเชื้อนะคะ ก็คือดูแลเรื่องเรื่องโควิดนี้ด้วยนะคะ เรื่องของการติดเชื้อโดยตรงเลยนะคะ จึงจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ที่เรียนมาแล้วก็มีประสบการณ์มาเนี่ยมาแชร์สู่กันฟังนะคะว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะ หรือว่าเรา จะไปทำงานได้ไหมนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูว่าณตอนนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครพบผู้ป่วยต่อวันนะคะ ตอนนี้ร้อยกว่านะคะร้อยกว่ารายนะคะร้อยกว่าราย ซึ่งเกิดจากการคัดกรองกลุ่มกลุ่มผู้สัมผัสด้วยนะคะ ก็จะเจอผู้ ผู้ติดเชื้อเนี่ยประมาณร้อยกว่ารายอยู่ทีเดียวนะคะ และตอนนี้คนจะหลั่งไหลนะคะกลับจากกลับจาก พักผ่อนมาวันหยุดยาวช่วงปีใหม่นะคะ กลับเข้ามาทำงานในกรุงเทพเนี่ยนะคะ ก็ทางกรุงเทพนะคะ จัดจุดคัดกรองนะคะ สิบสี่ จุดด้วยกันนะคะ ในพื้นที่ที่จะทุกเขตที่จะเชื่อมต่อเข้ามาในกรุงเทพนะคะ เส้นทางที่เข้ามาในกรุงเทพเนี่ย จัด สิบสี่ จุดนะคะ เพื่อคัดกรองโควิดนะคะ ก็จะมีการวัดอุณหภูมินะคะ วัดอุณหภูมิขอให้ ทุกท่านนะคะ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ อาจจะมีช้าบ้างนะคะ เพราะว่าปริมาณคนปริมาณรถเนี่ยเยอะหนาแน่นทีเดียวนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ และเมื่อมีการคัดกรองเข้ามาแล้วเนี่ยปุ๊บบริษัทต่างๆ บริษัทห้างร้านหรือว่าโรงงานที่เราทำงานอยู่ ก็จะมีการคัดกรองอีกชั้นหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะว่าเราไปไหนมานะคะ ไปทำงานไปไปพักผ่อนที่ไหนมีสังสรรค์หรือเปล่า ไปบริเวณที่มีคนอยู่เยอะๆหรือเปล่านะคะ เพื่อจะให้คนในบริษัทเนี่ยมีความปลอดภัยนะคะ ที่จะปฏิบัติงานนะคะ อย่างเช่นนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ๊ะ เราเสี่ยงไหมนะคะ เราเสี่ยงไหม ตอนนี้เราขอใช้พื้นที่นะคะ พื้นที่เสี่ยงหรือว่าไม่เสี่ยงเนี่ยตามของสบคนะคะ ที่จัดขึ้นก็คือจะมีสีแดง สีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ แพรขอเน้นที่สีแดงนะคะ กรณีเราเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงสีแดง ข้อมูลอัปเดตนะวันที่หนึ่งนะคะ พื้นที่สีแดงก็จะมีทั้งหมด หก จังหวัดนะคะ สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร ระยอง ชลบุรี สมุทรปราการ แล้วก็นครปฐมนะคะ หก จังหวัดนี้ท่านถือว่าอยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงสูงนะคะ เป็นพื้นที่สีแดงมีปริมาณผู้ติดเชื้อเยอะนะคะ และใครก็ตามเดินทางไปใน หก จังหวัดนี้นะคะ ควรจะต้องนะคะ เมื่อจะกลับมาเข้าปฏิบัติงานเนี่ยนะคะ ควรจะต้องกักตัวเอง สิบสี่ วัน สังเกตอาการ ใส่แมส ล้างมือ รักษาระยะห่างนะคะ อยู่ก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของ เอ่อ ผู้ปฏิบัติงานด้วยกัน หรือว่าบุคคลที่เรารับผิดชอบนะคะ อย่างเช่นในโรงพยาบาลเนี่ย เรารับผิดชอบที่จะดูแลผู้ป่วยใช่ไหมคะ ดูแลผู้ป่วยที่มาฝากให้เราดูแลเนี่ยนะคะ เราก็จำเป็นต้องให้ความปลอดภัยกับผู้ป่วยด้วยนะคะ เพราะนั้นพนักงานของเราเนี่ยก็ต้องมีความปลอดภัยไม่นำเชื้อโรคไปให้ผู้ป่วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีการคัดกรองพนักงานก่อนที่จะเข้าปฏิบัติงานในวันที่สี่นะคะว่า กลุ่มเสี่ยงที่มาจาก หก จังหวัดนี้ จะต้องตรวจเช็คว่าไปไหนมาไปที่ไหนมามีความเสี่ยงหรือเปล่านะคะ ตรวจวัดอุณหภูมิ สิบสี่ วันจึงจะสามารถปฏิบัติงานได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้คือเป็น เป็นคำแนะนำนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น บริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ขึ้นกับดุลยพินิจของบริษัทห้างร้านนั้นอีกทีนึงนะคะ ว่าจะปฏิบัติอย่างไร อันนี้เป็นแนวคิดแบบ แบบกลางๆนะคะ เป็นแนวคิดเป็นแบบมาตรฐานว่าควรจะทำแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีความปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงานนะคะ ตัวเจ้าหน้าที่เองหรือเจ้าบุคลากรเองเนี่ย ก็ควรจะให้ความร่วมมือนะคะ เพื่อจะป้องกันการแพร่กระจายหรือระบาดของโควิดนะคะ เราต้องร่วมมือกันนะคะ ค่ะ ผู้ที่เดินทางไปใน หก จังหวัดนี้นะคะ รายงานตัวต่อพนัก เอ่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลของท่าน หรือว่ารายงานตัวต่อหัวหน้างานของท่านด้วยนะคะ เนื่องจากว่า จะต้องพิจารณาก่อนนะคะ ว่าท่านสมควรหรือว่าท่านพร้อมที่จะมาปฏิบัติงานหรือยังนะคะ เนื่องจากว่าเราก็ต้องเป็นห่วงผู้ร่วมปฏิบัติงานและ เอ่อ บุคลากร เอ่อ และ และ และคนที่เราดูแลอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้แพรขอแนะนำนิดนึงนะคะ จากประสบการณ์และการเรียนมาเนี่ยนะคะ ว่าเราทำยังไงนะคะ ในช่วงเนี้ยที่เราเจอว่าพบผู้ป่วยวันหนึ่งเป็นร้อยๆรายในกทมนะคะ เราทำยังไง เราใช้ชีวิตยังไงถึงจะปลอดภัยนะคะ ก็มีหลักการง่ายๆนะคะ ตามที่สบค เอ่อ ท่านอาจารย์ทวีสินเนี่ยแถลงการทุกๆวันนะคะ ล้างมือรักษาระยะห่างนะคะใส่แมสนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็เช็คอินไทยชนะนะคะ ล้างมือเนี่ยล้างมือยังไงเดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวแพรจะมาพูดคุยให้ฟังนะคะว่าล้างมือยังไงถึงจะถูกต้องนะคะแล้วก็ รักษาระยะห่างรักษาระยะห่างยังไงนะคะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรามาตอนอีกตอนหน้าดีกว่านะคะวิดีโอจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็นำสาระดีๆมาฝากด้วยนะคะหรือว่าต้องการทราบเรื่องอะไรนะคะที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เป็นเรื่องความรู้เรื่องสุขภาพหรือเรื่องต่างๆนะคะสามารถ inbox เข้ามาได้นะคะส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ